ครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ ป๊าด พ่อการคือตื่นแต่เช้าแท้พี่น้อง
โอ้ย นอนตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้ว
โอ้ บ่ทันได้เปลี่ยนเสื้ออยู่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อห้องอยู่
เดี๋ยว อาบน้ำหรือยัง ป๊าด มึงในสวนรวมเลยเนาะ
อยู่ใกล้ๆ กันก็ได้ดอก
ศูนย์รวมความสกปรก
เอ้ย โอ้ พ่อการคือตื่นแต่เช้าแท้พี่น้อง เสียงหอกระจายข่าวประกาศ บรรยากาศเช้าๆ บ้านอีหล่า เอ้า
แม่มันสิหลายกว่านี้นะ
เป็นผู้ใดมากลุ่มๆ เงยๆ อยู่นี่
แก่บ่ทันนอน หรือว่าเพิ่งตื่น
บ่ทันนอน
เอ้า ท่านอันฤาษีทำไมยังไม่นอน เพิ่งตื่นเองเนาะ
ฤาษีหัวตะตื่น
ท่านฤาษี โว้ย
โอ้ ขอโทษครับพี่น้อง
เสียงเก้าอี้มันสูด
เบิ่งดูพี่น้อง
บ่แม่นสอดแบบที่เขา
ขออนุญาต
ว่ามันไหลลงข้างล่างหมดติ
บ่แม่นสิได้ซักส่งใน ถอดส่งในออกมาซัก
เอาตอนเช้ามันจะเลือดลมดีกว่าเนาะ กินกาแฟแล้วก็กดปูดปูด ธรรมชาติเด้เนาะ
บ่ ข่อยว่ากินกาแฟบ่แม่นกดธรรมดานี่ ข่อยว่ามันต้องไปเข้าห้องน้ำแท้ๆ ล่ะ ข่อยว่าเจ้า
มันก็เป็นได้กี่เปิ้ล
แม่แก้มลาวก็ขยันเด้เนาะ
กันไว้
เมื่อคืนซ้อมรำให้อีหล่า
มันจะบ่ลุกเนาะ มึงอันลูกเจ้าหัดฟ้อน
ฟ้อนงามคือหยังนี่ เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ
ยังว่า
ถืกคีย์บ่เนาะ ถืกจังหวะบ่เนาะ
นี่
นางฟ้อน
เนาะ
นางให้ฟ้อนบ่ถืกจังหวะ
เฮ้ย พา
ถืกแล้วเด้อ
ปกตินางสิหย่อนบ่ถืกเด้
พี่น้องต้องรอติดตามบนเวทีสาวน้อย บ่ได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้องเมื่อคืนนี้
ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่าพากันหัดกันดิบๆ นะ
ในกล่องบ่มีหยังครับพี่น้อง มีแต่รูปหนังโป๊ในอาสม
สร้างว่า
แม่นสิละบ่าวโทน
เก็บไปสะสมคอลเลกชันเก่า
ๆ น้องแนทน้องหยังกันบ่ ซีดี
ตั้งแต่หยังก็นวลนาง
ก่อนนั้นอีก
ซีดีหนังโป๊น้องแนทก็เต็มอยู่
อ๋อ ตั้งแต่ก่อนนวลนางคือหยัง
ตอนนี้มีพวกแผ่นก็มีเลย แต่ว่าเครื่องเล่นบ่มี
เออ แม่น
โอ้ยเนาะ
คือสิเก่า
เวลาสิเบิ่งก็ใส่ดวงอาทิตย์เบิ่งอยู่ไหม
เออ หมุนใส่ดวงอาทิตย์ไม้เสียบไว้แล้วหมุนไปเลย
โอ้
เครื่องเล่นมันพัง เขาบ่ซ่อม เขาบ่ผลิตออกมาหรอก
คักแท้เนาะ
ตามหาก็บ่มีได้ซีดีซุมื้อนี้เนาะ
มีอยู่ครับ
มีแต่ส่วนน้อย
แม่น มีแล้วแต่ว่าคนเอาบ่ใส่แล้ว ออกมากองไว้ข้างนอกหมดแล้ว
บางเครื่องก็เบิ่งบ่ได้เลย มันเบิ่งไปแล้วมันค้าง มันสะดุด มันติด
บรรยากาศยามเช้า
เอา คุณต้องใช้อิหยังก่อ อันเครื่องไม่สะดุดไหม
แฟมิลี่
อารมณ์มันค้าง
บ่แม่นอันดังๆ แล้วบัดทีนี้ไปถอดแผ่นออกแล้วก็ทุบทิ่ม
อารมณ์มันค้างไง กำลังได้ฟีล
นั่น บอกไปเดี๋ยวไปนี่
แม่นมี
โอ้ย
อีหลีเด้ อ้วนแล้วสิได้เป็นสีเลย
มันกาแฟมันไหล
บ่แม่นดอก เจ้าปวดขี้ก็ว่าโลด
ก็ปวดขี้กาแฟมันไหลก็ตอนเช้าไง ก็เรื่องคนขับถ่ายดี
บ่ เราสิฟ้าวลง
เดี๋ยว คือเปียก
คือเปียกว่าซั่นเด้ โอ้ เบิ่งแหน่เด้อ เป็นตอนบ่ พอกันใช่
โชคดีนะครับ
เบิ่งค่ะ ผู้ใดคือผู้โชคดี ต้องทยอยเฮ็ดค่ะ
ป้าขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปหมู่บ้าน โอ้ คนเบิ่งดีดี
ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ ว่าเดี๋ยวไปตอบเพิ่นเลยซ้ำพุ่นล่ะ ตอบแล้วไปกดไลค์
อันนั้นคนถาม 18 ตัวมาบอกว่ากำลังจัดส่งมันสิเด้อ
เออ ฟ้าวนี่แน่ๆ ล่ะ เพิ่นไปแจ้งความจับเจ้าที่
<laughs> ทักมาฮอดกันคลิปแม่แก้ม
อีหลี เอ้า
พวกนี้เขาบ่มีปัญหา แต่เขาแค่อยากรู้ว่าสิส่งให้เขามื้อใด
เอาก็ยังว่าอั่น ม่วนล็อตต่อไปอั่น ถ่าย 10 มื้อ
คนที่เพิ่นสั่งประจำหรือว่าคนเพิ่นสั่งหลายๆ บางคนเพิ่นบ่ทักมาถามเลยเด้
เพราะว่าเราแจ้งไปแล้วว่าเสื้อจะมาครบวันที่ 5
แต่สิมีรอบละประมาณคนหนึ่งหรือสองคน แบบถามเช้าถามแลง ถามเช้าถามแลง เฮาแจ้งแล้วก็ยังถามคือเก่าเด้ ว่าเฮาบอกว่าเสื้อสิมามื้อใด สิส่งมื้อใด ก็ถามคือเก่า
ก็เป็นนิสัยของเขา
แม่นครับ
สันดานเขา
นี่ล่าสุดนี่แจ้งความจับพร้อม
จะแจ้งความจับบ่าวโทนพร้อมเด้อ
แจ้งความจับผมพร้อม
เดี๋ยวๆ สิกินอันข้าวมันไก่ กินโอเลี้ยง สองสามอยู่ก่อน
ข้าวผัด ข้าวผัด
ข้าวผัดเนาะ กะเพรา
กะเพรานะ
กะเพรากับน้ำ
โอ้
พร้อมกับไอ้
เอาคือได้สั่งกันไว้แล้ว
ก็สิไปเยี่ยมกันตัวเนาะ จับกันเสีย 700
อาจารย์เพิ่นก็สิไปเยี่ยมตัว
ไปเยี่ยม
ข้อยอยากได้คลิปนี้
<laughs> อาจารย์เพิ่นก็สิไปเยี่ยมกันตัว
ล่าสุดโดนแจ้งจับ
เพิ่นสิไปแจ้งความแหม
เสื้อช้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เป็นแค่สกัดเดี๋ยวเราเอาไปเกี่ยวกัน
เขามาเรา
เอา
ทักเขามาถามผมวันที่ 24 ว่า จะได้เสื้อวันไหนครับ รออยู่นะครับนะ
เออ
ผมก็ตอบไปว่าประมาณ 10 ถึง 15 วันครับ ผมว่า เพราะว่าผมคิดไว้ที่ประมาณเสื้อสิมาส่งประมาณวันที่ 5
เออ
เสื้อเขาก็ล้างเพิ่นมาส่งครบทุกอย่างคือวันที่ 5 อีหลี
เออ
เออ
ก็นับไปทีละ 10 ถึง 15 มื้อมันที่เท่าไหร่
เออ
จะทักมาอีกว่าเสื้อจะได้หรือเปล่าครับ บอกว่าเสื้อมาพรุ่งนี้ครับ ไซส์ที่เป็นตัวมือ มาส่งพรุ่งนี้
มันถือได้ปะล่ะ
ผมจะไป
ปิดเพราะเอาได้ล่ะอ้วน
เออ
เดี๋ยวเอา
ตอนแรก ขากล้องมา ตอนแรกเพิ่นพิมพ์ สน. มา ผมบ่เข้าใจเลย
เออ
ผมจะไปศูนย์
ผมจะไปสน
จะไปสน
ผมจะไปสนบุญนะ สน. ผมมีจุดนะ ผมไปสน ผมผมจะไปสนติด
ไปสน
สนติดบ้านผมพอดีคุณนะ
สนติดบ้านผมพอดี บ้านเพิ่นมีต้นสน
เออ บ้านเพิ่น โอ้ย
บ้านบ่เข้าใจ ผมเงียบนะ อันนี้พิมพ์มาอีก ผมจะไปแจ้งความ
เอ้า ลูกไปตื่นแต่เช้าติลูก
อ๋อ สิไป สน. ว่าจะไปสน
ก็บอกว่าเขาไป สน. บ้านเป็ด
เออ
สภ.บ้านเป็ด
ผมจะไปแจ้งความ โกง ขี้โกง
เออ เออ
เอ้า
รถใส่ รถใส่รถ
เที่ยที่สามเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย เที่ยที่สามเลยพี่น้อง
เจ้าพ่อไปห้องน้ำ
เออ
สามเที่ยแล้ว
บ่ทันครบ 8 นาที บ่ทันครบ 8 นาที
เดี๋ยวสิไปเยี่ยมอยู่เด้อ
เออ สิไปเยี่ยมอยู่ดอก เอาน้ำแดงละบัดตี้
เอาอัน
เพิ่นก็เลยว่า
เอาผัดกะเพรา
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่แล้ว
มาแล้ว
เพิ่นก็เลยว่า ผมรู้จักหมดแหละ เสี่ยนนท์ บอสโจ พ่อการชัย เอาแล้ว
เอาแล้ว
พ่อการฮู้จักเพิ่นบ่
นะ
พ่อการฮู้จักเพิ่นบ่
ข้อยเป็นคนบอกให้เราไปแจ้งความ ว่าถ้าบ่ได้เสือไปแจ้งความเลย
มีตัวตั้งตัว
พ่อการ พ่อการชัย ไอ้พ่อยุทธยัง
รู้จักเบิด แต่เขารู้จักเราบ่บัด
ปอมแปมปอมตัวผู้นั้น ผมก็เลยว่า ครับ ผมก็รู้จักคือกัน
เออ เออ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮู้จักผมบ่ คือว่าติ
ผมก็ฮู้จักคือกันครับ ก็เลยว่า
สรุปแล้วเว้ากับ เอ้า
เอ้า เข้าใจหลาย
ปัญหาอิหยังกะ
เขากับพี่ว่า
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอิหยังกะ ไปบอกพ่อการชัยได้เลยครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบ
เดี๋ยวสิไป
แจ้ง
ไปประกันเอา ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไปประกันอยู่ที่นะ
เด้อพี่น้อง เสื้อมาครบ
พ่อการชัยเพิ่นรับผิดชอบให้
วันนี้นะครับผมเนาะ อาจจะค่ำๆ พี่น้อง
เดี๋ยวสิไปประกันเอาอยู่ดอก
อาจจะเดิกๆ ไปแล้วพี่น้อง แพ็คได้กับวันที่ 6 ที่ 7 นะครับผมเนาะ แพ็คส่งได้
ลงแล้วเราจะไปของเนี่ย
นี่ก็ต้องอธิบายสู่ฟังพี่น้อง อาจจะเป็นวันที่ 6 ที่ 7 นะครับผมเนาะ แพ็ค เพราะว่า
เสื้อกำลังมามื้อนี้ค่ะ
แม่น เสื้อกำลังมามื้อนี้ น่าจะถึงเดิกๆ คือยัง โอ้ย ตดอีกแล้ว
มันเป็นอะไรที่มีความสุขมาก
เดี๋ยว ผู้ที่ถือจับก็ถือจับ ผู้ตดใส่ก็ตดใส่
อันนี้กั้นแล้วพี่น้อง ทางนี้กั้นแล้วเนี่ย
แม่หน่อยก็รู้สึก
โอ้ยเนาะ
ของคนเราคือปวดตดตรงนี้ แล้วก็ตดแบบบ่ต้องไปกัก
เนาะ
ถ้ากักมัน
มีความสุขเลย แล้วลางเทื่อข้อยอยู่ห้องข้อยยกขาขึ้นท้อง ท้องขึ้น ตด เอาอีหลี มันสะใจดีไหม
มันสวง มัน
ครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้ไปด้วยตดเนาะครับ
อิหยังก็ เอาอัน อิหยังก็นี่
เนี่ย เข้าห้องน้ำแล้วกันบ่อยู่อะนะ ห้องน้ำกับห้องน้ำปั๊มแหม คนเขาอยู่ข้างๆ นะ ตดปื๊ด เนี่ย ว่าแต่ว่า
บ่ได้ว่าสิเว้าเฮ็ดหยัง
ล่าสุดเจอคดีอะไร
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ยหนอ เอามื้อนั้นดิ มื้ออยู่มหาสารคาม ไปกับเตย เตยปวดท้อง เตยก็ลีลา ลีลาเด้ คือว่าหัวปวดท้องครับ ลีลา
คนนี้นี่ทักมาหาผมรอบนั้นคือทักมาไอ้ด่าบ่าวอีสาน คนนี้นะ
เนี่ย
นี่ละประจำ
คนนี้แปลกๆ แล้วแต่ด่าบ่าวอีสาน
เออ บ่าวอีสานเป็นคนดีปานนี้แหม
แต่ว่าผมก็บ่ใส่ใจนะ เพราะว่าบางส่วนแล้วก็ว่า
เอา
เอา อีหยังวะ
สรุปฝ่ายไหนวะ
เจอ
ก็คือสิดีแล้ว
เออ ก็คือสิดีแล้วเด้
เลยปล่อยเราจมบ่าวอีสานไปนะ
แต่คิดแม่แก้มมัน ยังก็ แต่เจอสี่กุมารไปแล้ว บ่าวอีสาน มีบ่าวอีสานไม่ดูแล้ว ว่าซั่น บางคลิป
บัดนี้มาพ้อแบบนี้ผมก็เลยว่า โอ้
เอา เว้าบ่ทันได้จบ เขาปั๊มน้ำมันมาที่นี่ ฟ้าวแล่นเขาเลย ยายนี่ก็ล้างห้องน้ำปั๊มอยู่ ใจเย็นมาที่นี่ ห่วย พอเราออกจากห้องก็พรวดเข้าไปใส่ปืดเลยล่ะ เนี่ย ซะดอก
เดี๋ยว สรุปเรื่องนี้อิหยังนี่ ตดล้วนๆ
ครับพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับผม
เออ
เลย